สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ พบกันทุกวันเลยช่วงนี้นะครับรถคลอดเรื่อยๆนะครับรถคลอดเรื่อยๆเลย นะครับผม นะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ Civic FC Turbo นะครับผม Turbo ใครรออยู่นะครับสีขาวมาได้เลยนะครับคันนี้เนียนจริงๆนะครับคันนี้เนียนจริงๆเลย นะครับไมล์ 60,000 นะครับกิ๊บเลยคันนี้ นะครับกิ๊บเลย ไมล์ 60,000 เท่านั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับรถเข้ามาเดิมๆนะครับผมเรามาจัดทรงให้ใหม่หล่อๆนะครับผมจัดทรงให้ใหม่หล่อๆคันนี้เป็น 1.5 RS Turbo นะครับ เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับเลขสวยด้วย ผมชอบนะเลข9เลข7นะครับเลขสวยด้วยถ้าไม่ติดมีเลข5ข้างหน้านะได้ไปใส่รถผมเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะครับก็ไม่ได้ถอดนะให้ไปด้วยนะครับป้ายนี้นะครับผม ไงรอบคันเนียนไหมนะครับ เนียนๆเลยนะคันนี้ นะครับผมคันนี้ก็ตอนผมได้มารถมันสีเดิมๆมาทั้งคันนะครับแต่ทีเนี้ย คันนี้เขาใช้งานต่างจังหวัดนะครับเจ้าของอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็รถต่างจังหวัดนะครับรอยสะเก็ดหินฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าอะไรพวกนี้มันต้องมีเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมก็มาจัดการเก็บสีใหม่นะครับส่วนหัวนะครับแก้มฝาหน้ากันชนหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับเก็บให้ใหม่นะครับผม เก็บให้ใหม่เนียนๆเลยนะครับเนียนๆเลยนะครับ โอเคนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับสีตัวถังส่วนอื่นก็เดิมๆนะครับ สีตัวถังส่วนอื่นก็เดิมๆนะครับผมตัวถังสวยจัดนะครับคันนี้ นะครับน็อตเดินไม่มีขยับเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆด้านนอกนะครับคร่าวๆด้านนอก นะครับผมฟิล์มนะครับ ตามสไตล์เราฟ้าใส หล่อจัดนะครับสวยทุกสีสวยทุกคันใส่ฟิล์มตัวนี้นะครับผม ฟ้าใสนะครับ ถามว่ากันความร้อนได้เหมือนฟิล์มดำไหมไม่ถึงนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีฟิล์มเลยนะครับผม ยังดีกว่าไม่มีฟิล์มเลยนะครับ พอเป็นฟิล์มสีใสเนี่ยรถมันจะทำให้ดูรถมันสว่างขึ้นมานะครับไม่ทึบหล่อด้วยนะครับหล่อด้วย นะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มจากด้านหน้านะครับไฟหน้า RS มากับตัวรถอยู่แล้วกระจังหน้านะครับสีดำ RS มากับรถอยู่แล้วนะครับ ลิ้นหน้า Kevlar นี้ผมมาเติมให้นะครับจะเหลือ กระจกข้าง Kevlar นะครับเดี๋ยวเติมให้ชิ้นหนึ่ง นะครับผมกระจกข้าง Kevlar ฝาหน้าไม่เปลี่ยนนะครับฝาหน้าไม่เปลี่ยน คำนวณจากต้นทุน 2-3 คันที่แล้วนะครับไม่รอดนะครับกำไรแทบไม่เหลือ นะครับกำไรแทบไม่เหลือขอแล้วกันนะครับฝาหน้าไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนแล้ว นะครับผมโอเคล้อใหม่ยางใหม่นะครับล้อใหม่ยางใหม่ นะครับโช้คสตัดปรับเกลียวคันนี้ได้เป็น ตัว อะไรว่าโอเคคันนี้ได้เป็นแก๊ปนะครับ คันนี้ได้เป็นแก๊ปโช้คใหม่นะครับโช้คใหม่ นะครับผม ไงทรง อันนี้ล้อหน้า8หลัง9นะหน้า8หลัง9หลัง ล้อจะดู มีออฟเซ็ตหน่อยนะครับมีออฟเซ็ตหน่อยกว่าข้างหน้าข้างหน้าจะดูตรงกว่านะครับด้านหลังจะมีออฟเซ็ต หล่อนะครับล้อทรงนี้หน้า8หลัง9นะครับดูจากข้างหลังค่อนข้างเต็มค่อนข้างอิ่มเลย นะครับ โอเคภายนอกคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสเต็ปใช้งานนะครับหมายถึงว่าของแต่งไม่ได้เยอะมากหล่อกำลังดี นะครับหล่อกำลังดีไม่เยอะมาก นะครับ แต่งรถประมาณนี้ดูไม่เบื่อนะครับดูไม่เบื่อ นะครับของแต่งประมาณนี้จะดูไม่เบื่อ นะครับ โอเคภายนอกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกัน นะครับภายใน นะครับ จะบอกว่าเนียนกริบนะครับผมภายในคันนี้ ดูแผงประตูเลย นะครับ แผงประตูนะครับ สภาพเบาะเป็นไงสวยจัด นะครับคันนี้ไม่60,000เองนะครับ พวงมาลัย เป็นไงเนียนๆเลย นะครับ แผงคอนโซลนะครับ หัวกงหัวเกียร์เนียนหมดนะครับผม ดูเลขไมล์ ไมล์แท้นะครับผมไม่ขายไมล์แท้ทุกคันนะครับไม่มีการกอนะครับตามไหนตามนั้นเลย อันนี้ไมล์อยู่60,000นะครับ ไมล์60,000เท่านั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูด้านหลัง นี่เป็นไงถ้าไม่มีคนนั่งสติ๊กเกอร์หลังเบาะอยู่ครบเลยสองฝั่งนะครับผม เนียนกริบเนียนกริบคันนี้ นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องกันบ้าง ดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่เป็นไง ใหม่เอี่ยม นะครับผม ก็พวกคราบขี้ไคลมีบ้างนะครับเอาออกไม่หมดนะครับแต่ว่ามีให้เห็นจะดีกว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่ารถแล้วก็เลขไมล์ก็หมื่นปลายนะครับหมื่นปลาย มันก็ต้องมีบ้างแล้วรถใช้งานต่างจังหวัดนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ดูสภาพห้องเครื่องดิ นะครับใสๆเลย นะครับ รีวิวขนาดนี้ไม่ต้องมาดูรถแล้วนะครับมาซื้อได้เลยนะครับจองได้เลยนะเอาจริงๆแล้ว นะครับเนียนๆเลยนะครับคันนี้การันตีเลยนะครับสวยจัด อ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ก็โช้คเดิมให้ไปด้วยนะครับให้ไปด้วยไม่ได้เก็บไว้ นะครับพร้อมกล่องโช้คโช้คที่ผมเปลี่ยนก็มีประกันปีหนึ่งนะครับโช้คทุกตัวที่เปลี่ยนไปสวยครับขอบคุณมากเลยนะครับอ่างหลังนะครับเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่ารถที่เต็นท์นะครับอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับสบายใจได้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ลงสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับ พบชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับซื้อคืนรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแต่ก่อนเราซื้อเข้าก็เหมือนกันผมก็เหมือนลูกค้านะครับมาซื้อรถผมก็ต้องดูรถก่อนเหมือนกันนะครับสบายใจได้เลย นะครับ ผมก็ไม่อยากได้รถชนเหมือนกันนะครับตอนซื้อเข้าเต็นท์นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สบายใจได้นะครับเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานมีบ้างถ้าคันไหนมี นะครับอย่างรอเลยขอบคุณมากครับถ้าคันไหนมีเล็กๆน้อยๆผมก็จะบอก นะครับเล็กๆน้อยๆหมายถึงว่าแตะหน้านิดแตะท้ายหน่อยไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ แล้วถ้าแลกกับรถสภาพดีมันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ นะครับผมซ่อมมาแล้วก็ใช้ได้ปกติไม่มีอะไรหน้านิดท้ายหน่อยหมายถึงว่าโอเค อาจจะมีถอยหลังชนเสาชนเบียดนู่นเบียดนี่เล็กน้อยพวกนี้ครับมันตามการใช้งานก็มีบ้างเนาะรถมือสองนะครับอยู่ที่ว่า จะบอกไม่ออกไม่บอกกันแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมก็จะเลือกที่จะบอกลูกค้านะครับ เลือกที่จะบอกลูกค้าแต่ก็คือแบบถึงกับแบบชนเข้าหัวโช้ค เข้าตัวถังหลักนะครับพวกนี้ผมก็ไม่ได้เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับ มันเสียชื่อเต็นท์ด้วยนะครับผม เนาะนะครับเรื่องอุบัติเหตุนะครับสบายใจได้หายห่วงแล้วก็เรื่องกอไมล์นะครับผมได้มาตามไหนตามนั้นนะครับไม่มีการกอแน่นอนนะครับ เอาจริงๆเรื่องการกอไมล์เนี่ยเรียกช่างมาแป๊บเดียว10 นาทีก็เสร็จครับแต่ไม่ทำดีกว่านะครับเสียชื่อไปอีกนานนะครับผม ต่อก่อนผมซื้อผมก็ตรวจนะเช็คเลขไมล์นะครับเช็คศูนย์ เช็คศูนย์เช็คอะไรพวกนี้นะครับเช็ค เลขไมล์แท้ไหมเช็คศูนย์เช็ค การเช็คระยะเข้าสู่อะไรพวกนี้ครับผมก็เช็คหมดเหมือนกันนะครับเช็ค อะไรอีกอะ เช็ครถสวมรถสร้างพวกนี้ผมเช็คหมดเลยนะครับก่อนผมซื้อเข้าผมก็ต้องชัวร์เหมือนกัน นะครับผม โอเคนะครับคันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับของมีไม่เยอะแต่ได้รถสภาพเนียนนะครับรถสภาพเนียนเนียนจริงคันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับผมรอชมรูปสวยๆกันได้เลยนะครับรอชมรูปสวยๆกันได้เลย ราคาเดี๋ยวผมลงให้พร้อมรูปถ่ายนะครับ คืนนี้เดี๋ยวลงให้นะครับผม รอดูกันนะครับ โอเคฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ 1.5 เทอร์โบปี 16 ไมล์ 60,000 นะครับผมใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกทีเนาะนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้ลงสีแดงอีกคันหนึ่งโหสีแดงแม่งหล่อจัด สีแดงหล่อมากนะครับหล่อมากแต่งออกมาแล้วหล่อมากเหลือลิ้นหน้าหมดตอนนี้ไม่ได้เติมแต่ผมว่าน่าจะต้องมาถ่ายรูปก่อนแหละนะครับหน้าลิ้นหน้าน่าจะมาสักอังคารพุธนะครับ แต่ก็ต้องมาถ่ายรูปก่อนนะครับมาไลฟ์ให้ดูก่อนโคตรหล่อเลยจริงๆถ้าได้ลิ้น หน้าแล้วได้กระจกข้างเคปล่าแล้วนะครับสีแดงนะพูดถึงสีแดงจะหล่อมากนะครับผม โอเคนะครับไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้มาต่อสีแดงกันนะครับผมสวัสดีครับ